สวัสดีครับทุกคนได้มาแล้วนะครับตัวนี้คือแผงเก็บเครื่องมือนะครับจะเห็นว่าผมมาวางกองไปเรื่อยเลยนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยถ้าผมมีเจ้าตัวนี้นะเดี๋ยวเราจะมาจัดการเครื่องมือช่างหรืออุปกรณ์สวนเรานะครับให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมกันเลยคือโอ้โห osuka จัดชุดใหญ่เลยนะครับตัวนี้คือชั้นวางเครื่องมือช่างพลาสติกนะครับตะขอ L ยาวตะขอ L สั้น แผงสำหรับแขวนอุปกรณ์นะครับสำหรับ1กล่องก็จะมี2ตัว ปิดเป็นแผงทึบๆแบบนี้หรือเราจะเอาต่อกันแนวยาวนะครับมันจะคล้ายๆจิ๊กซอว์นะจิ้มเข้าไปแบบนี้แล้วก็เอาตะขอมาวาง แค่นี้เลยนะครับเนี่ยมาแกะให้ดูก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจชุดนี้เอาไปจัดระเบียบอุปกรณ์เครื่องมือช่างที่บ้านนะครับผมได้แนบรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะครับ